อร่อยมาก สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีค่ะ พี่ยายาจากประเทศอังกฤษนะคะ เจ้าของร้านเล็บอยู่ที่ประเทศอังกฤษ แล้วก็ทำระบบ TSW กับครูสิตาค่ะ วันนี้นะคะพี่ยายาก็มาแบ่งปันนะคะแบ่งปัน <laughs> เดี๋ยวขอเช็ดปากก่อนนะคะ ดื่มโปรตีนเชคไปอร่อยมากทุกคนค่ะนะคะวันนี้นะคะพี่ยาย่านะคะ เดี๋ยวขอแบ่งปันนะขอแชร์ก่อนนะคะ ขอแชร์เจ้าของก่อนกับพี่น้องนะคะใครที่กำลังท้อเนาะเราแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้กับคนอื่น เผื่อคนที่กำลังท้อแท้นะคะ สิ้นหวังเอ้าได้เจอพี่ยายามาเบาเอ้าลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งค่ะนะขอให้ใครได้ดูคลิปนี้โคตรของโคตรโชคดีนะคะ มาดูย้อนหลังก็ขอให้โชคดีทุกคนค่ะ เดี๋ยวพี่ยายาขอแบ่งปันนะคะ แบ่งปันให้กับเพื่อนๆ ใครได้ดูคลิปนี้ขอให้เขาตื่นรู้และขอให้เขาประสบความสำเร็จในชีวิตไปค่ะ ช่วยเหลือผู้คนกันนะคะ ให้มีชีวิตดีขึ้นกันทุกคนนะคะ โอเค <laughs> วันนี้นะคะ3วิธีเอาคนนั่งสบายๆก่อน วันนี้3วิธีนะคะ สร้างพลังให้กับตัวเองใครที่กำลังท้อนะคะ ใครที่กำลังท้อหรือว่าท้อแท้นะพี่น้องนะคะ ใครที่เป็นลิงอยู่ ถือลูกท้ออยู่ วางลง ใครที่ถือลูกท้ออยู่ให้วางลง3วิธีนะคะ3วิธีสร้างพลังให้กับตัวเองนะคะคนที่ท้อแท้หมดหวังสามารถที่จะไปต่อด้านดีได้นะคะพี่ยาย่ามีสิ่งดีๆมาฝากเช่นเคยค่ะ ใครที่เจอวิกฤต เจอความสิ้นหวัง หมดโอกาสหรือว่าเหนื่อย รู้สึกท้อรู้สึกเหนื่อย รู้สึกหมดพลังนะคะ รู้สึกไม่มีเป้าหมายในชีวิตท้อแท้เสียใจเศร้าโศกนะคะ ดูคลิปนี้นะคะ แล้วคุณจะลุกมาสร้างชีวิตของคุณได้ใหม่อีกครั้ง ท้อแท้อย่าถือไว้ค่ะ ปล่อยมันทิ้งไป เราไม่ใช่ลิง อย่ามากำมันไว้ อย่ามาถือมันไว้นะคะ ปล่อยมันไป เราเป็นคนเราต้องสร้างตัวเองให้แข็งแกร่ง ให้มีพลังเพื่อที่จะสร้างชีวิตใหม่นะคะมองย้อนกลับไปหาคนข้างหลัง เรามีพ่อแม่ เรามีแฟน เรามีสามี เรามีลูกอยู่ไหมนะมีพี่น้องครอบครัวนะคะลุงป้าน้าอานะคะ ตายาย ย่าคุณย่าคุณยายคุณตานะคะอยู่นะคะให้เรามองไปถึงคนข้างหลังเขาจะรู้สึกอย่างไร เราต้องลุกปลุกพลังตัวเองขึ้นมาว่าเฮ้ยเราจะทำให้เขามีชีวิตดีขึ้นแบบไหน ไม่ใช่ว่าเรามาท้อถอยนะคะเราอย่าท้อนะคะเรายังสามารถที่จะสู้ถ้าชีวิตเรายังมีอยู่ แสดงว่าเราโคตรโชคดีค่ะทุกคนคะ3วิธีนะคะที่จะทำให้เรามีพลังเพื่อไปต่อเมื่อเราท้อแท้ หรือเราหมดหวังหมดกำลังใจหรือว่าสิ้นหวังนะคะหนึ่งนะคะวิธีที่หนึ่งเลยนะคะถ้าเรารู้สึกหมดหวัง ท้อแท้หมดพลังใจนะคะไม่รู้จะไปต่อยังไงให้เราเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ค่ะทุกคนคะปรับเปลี่ยนวิธีคิดใหม่นะคะให้เรายืดอกขึ้น สูดหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ปล่อยออกมาช้าๆทำอย่างเงี้ยนะคะทำอย่างนี้จนเรารู้สึกสบายขึ้น หายใจเข้าหายใจออกนะคะช้าๆแบบนี้รู้สึกสบายขึ้นนะคะและเราบอกตัวเองเปลี่ยนวิธีคิดใหม่เฮ้ย เราโคตรโชคดีแค่ไหนที่เรายังมีลมหายใจอยู่ โคตรโชคดีแค่ไหนที่เรายังไม่ตายโว้ยเฮ้ย ลุกขึ้นมาบอกตัวเองลุกขึ้นมาไปต่อสู้เว้ยลุกขึ้นมานะบอกตัวเองแบบนี้เติมพลังให้กับตัวเองเพื่อที่เราจะได้ไปต่อนะเรายังไม่ตายเราสามารถที่จะสร้างใหม่สู้ใหม่ได้ เราโคตรโชคดีแค่ไหนที่เรายังมีลมหายใจอยู่ให้เราบอกตัวเองสั่งตัวเองแบบนี้เราโคตรโชคดีแค่ไหนเรายังมีลมหายใจอยู่นะคะสองนะสองบอกกับตัวเองว่า เฮ้ยอีกนิดเดียวนะคะเรียกชื่อตัวเองก็ได้อย่างพี่ยาย่าก็จะเฮ้ยยาย่าอีกนิดเดียวเว้ยมึงอีกนิดเดียวเดี๋ยว มันก็เป็นฝันของเรานะสั่งตัวเองบอกตัวเองแบบนี้ให้พลังใจตัวเองส่งพลังให้กับตัวเองแบบนี้นะทุกครั้งที่เรารู้สึกท้อส่งพลังให้กับตัวเองแบบนี้นะคะว่าเฮ้ย บอกกับตัวเองว่า ลุกขึ้นมานะลุกขึ้นมาสักวันหนึ่งมันจะต้องเป็นวันของเรานะคะวันนี้ไม่เป็นไรวันหน้าเอาใหม่เราสู้ใหม่ไม่ท้อไม่ถอยเราเริ่มใหม่เริ่มต้นใหม่ได้เสมอชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้เสมอไม่ว่าคุณจะล้มกี่ครั้งคุณก็สามารถที่จะลุกขึ้นใหม่ได้ถ้าหัวใจคุณมันเป็นหัวใจเพชรถ้าคุณไม่ท้อ คุณไม่ถอย คุณดูอย่างเอดิสันสิเอดิสันเขาผลิตหลอดไฟ นะคะเขานะคะล้มเหลวมาเป็นหมื่นครั้งแต่เขาบอกตัวเองว่าเฮ้ย มันทำให้เราพัฒนามันทำให้เราไปสู่ สิ่งที่จะทำให้เราสำเร็จได้มันไม่ใช่ความล้มเหลวนี่มันคือบทเรียนมันเป็นบทเรียนให้กับเราเพื่อที่เราจะได้เรียนรู้พัฒนาเพื่อไปสู่จุดที่สำเร็จให้กับตัวเองและเป้าหมายของตัวเองเราต้องคิดแบบเอดิสันแบบนี้นะคะถ้าเรากำลังท้ออยู่ให้คิดถึงคุณนิกเห็นไหมคะนักสร้างแรงบันดาลใจ เขาไม่มีแขนไม่มีขาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะภรรยาสวัสดีค่ะนะคะ เขาไม่มีแขนไม่มีขานะคะเขาก็ยังนะเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจได้เขาไม่ท้อเขาไม่ถอยนะคะเขาไม่มาเศร้าไม่มาเศร้าเลยว่าเฮ้ยทำไมเกิดมาไม่มีแขนมีขาแต่เขากลับบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยในเมื่อพระเจ้าสร้างเรามาให้เรามีปากนะเราก็ใช้ปากของเรานะพูดสร้างให้คนเกิดแรงบันดาลใจได้นั่นคือคนสำเร็จที่เขาไม่ท้อถอยเพราะฉะนั้นเราต้องบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยอีกนิดเดียวเดี๋ยวมันก็เป็นวันของเราอย่าท้อถอยท้อมีไว้ให้ลิงถือไม่ใช่คนนะเราเป็นคน เราไม่ใช่สัตว์เราพร้อมที่จะลุกขึ้นสู้ได้เสมอนะคะถึงแม้ว่าเราจะล้มมากี่ครั้งหมื่นครั้งถ้าเราลุกขึ้นนะคะบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยไปต่อเว้ยอีกนิดเดียวสักวันหนึ่งมันต้องเป็นวันของเราสักวันหนึ่งมันต้องเป็นวันของเราเฮ้ยวันนี้ไม่ใช่วันของเราพรุ่งนี้เป็นวันของเราเดือนนี้ไม่ใช่เดือนของเราเดือนหน้าเป็นเดือนของเราปีนี้ไม่ใช่ปีของเราปีหน้าก็เป็นปีของเราถ้าเราให้พลังเราแบบนี้นะเราจะเกิด นะเราจะเกิดพลังนะเราจะเกิดพลังเพื่อทำให้เราไปต่ออีกครั้งหนึ่งนะเพื่อทำให้เราลุกขึ้นมา มองคนที่อยู่ข้างหลังเราพ่อแม่เรายังรอเราอยู่ลูกเราสามีเราเฮ้ยเราจะ นอนแบบนี้ไม่ได้นะเราจะอยู่แบบนี้ไม่ได้นะเราต้องวิ่งแล้วนะคะเราสั่งตัวเองแบบนี้เราจะมีพลังค่ะนะคะข้อสุดท้ายเลยค่ะข้อ3ลุกขึ้นมากอดตัวเองให้พลังตัวเองส่งพลังให้กับตัวเองนะคะถึงแม้คนอื่นให้พลังเราแค่ไหนมันไม่เท่ากับเราลุกขึ้นมาให้พลังใจให้กับตัวเองนะคะคนอื่นเขาให้พลังใจเรา เราอาจจะไม่รู้สึกอินถึงข้างใน เขาให้พลังใจเราก็ปลอบเราเราก็รู้สึกดีชั่วคราวแต่พอเขาไปเราก็จะรู้สึกท้อแท้อีกเพราะฉะนั้นเราต้องลุกขึ้นมาให้พลังใจตัวเองส่งพลังให้กับตัวเอง กอดตัวเอง กอดตัวเองแล้วก็ไปนั่งหน้ากระจก นั่งหน้ากระจกแล้วก็จ้องตาตัวเองจ้องหน้าตัวเองจ้องตาตัวเองกอดตัวเองแล้วก็ปลอบใจตัวเองเฮ้ย อีกนิดเดียวสู้เว้ยนะคะบอกตัวเองเรามันโคตรเก่งเลยเฮ้ยยาย่ามึงโคตรเก่งเลยเราเรียกชื่อตัวเองนะหรือเรียกที่เราถนัดเอาที่เราแบบมันเข้าถึงจิตวิญญาณเราง่ายเราอาจจะบอกว่าเฮ้ยมึงโคตรเก่งเลยมึงเจ๋งมากมึงทำได้มึงสุดยอดมึงมันเป็นไปได้นะเฮ้ยลุกขึ้นมาอีกครั้งนะคะเมื่อไหร่ที่เราส่งพลังให้กับตัวเองนะคะจิตใต้สำนึกของเราเขาจะรู้เลยเฮ้ย นะคะเขาจะรู้เหมือนกับเราปลุกจินนี่ในตัวเราขึ้นมาอีกครั้งพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือพลังของคนพลังจิตใต้สำนึกของเราเองนะคือ God Power ของเราเองเมื่อไหร่ที่เราปลุก God ของเราขึ้นมานะคะเราจะไปนะแบบไม่คิดชีวิตเราจะวิ่งแบบสุดตีนเราจะไม่ท้อถอยอีกเมื่อไหร่ที่เราปลุกตัวเองขึ้นมาได้นะคะบอกตัวเองสั่งตัวเองเฮ้ยมึงโคตรเจ๋งเลยว่ะมึงสุดยอดมึงเป็นไปได้มึงทำได้มึงยอดเยี่ยมคนอื่นทำได้มึงก็ต้องทำได้เหมือนกันโว้ยบอกตัวเองแบบนี้แล้วเราจะมีพลังเราต้องมองตาตัวเองมองหน้าตัวเองอย่าหลบตานะคะมองที่กระจกสั่งตัวเองทุกวันทุกวันทุกวัน เมื่อไหร่ที่เราสั่งตัวเองทุกวันทุกวันอันไหนที่เราทำบ่อยๆซ้ำๆย้ำๆนะคะมันจะกลายเป็นจริงมันจะเป็นการสร้างพลังให้กับเราไปต่อได้นะคะและเราจะมีพลังขึ้นมามหาศาลเหมือนกับเราชาร์จแบตแต่ก่อนเป็นแบตจีนตอนนี้โหแบตเราพลังเต็มร้อยเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเราสั่งตัวเองให้ไปต่อได้มันก็ไปต่อได้แต่ถ้าเรานะคะลุกขึ้นมาแต่เราไปส่องกระจกแล้วเราท้อโหยท้อจังเลยเหนื่อยจังเลยเราบอกกับตัวเองแบบนี้โหยเหนื่อยจัง เหนื่อยมากเลยมันไม่ใช่วันของเราแล้วมันไม่ใช่เราไม่ใช่เราทำไม่ได้เราก็จะเป็นไปตามนั้นพลังของเรามันก็จะหดลงลดลงลดลงจนในที่สุดเราไม่ทำอะไรนะคะเพราะเรากลัวเรากลัวนะคะเราผิดหวังเราจะเป็นแบบนี้ซ้ำซากถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่ให้พลังตัวเองพลังของเราจะหดหายเพราะฉะนั้นเราต้องลุกขึ้นมากอดตัวเองมองตัวเองจ้องที่หน้ากระจกแล้วก็สั่งตัวเองทุกวัน มึงทำได้มึงเก่งมึงมันสุดยอดมึงโคตรเจ๋งเลยนะเป็นไปได้สิ่งที่เราทำมันเป็นไปได้แค่นี้มันก็จะทำให้พลังของเราล้นเหลือสามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อทำให้ตัวเองดีขึ้นชีวิตของเราก็จะดีขึ้นตั้งแต่เราตัดสินใจให้พลังตัวเองตั้งแต่วันนั้นนะเราก็จะเป็นคนที่มีพลังทำอะไรเราก็จะไม่ย่อท้อไม่ท้อถอยง่ายนะคะเราจะเป็นคนที่โฟกัสกัดไม่ปล่อยมุ่งมั่นนั่นคือการที่เราสร้างพลังให้กับตัวเองปลุกนะคะจินนี่ปลุก God Power ของเราขึ้นมานะคะอย่าให้เขาหลับ ตบเขาขึ้นมาเพื่อที่เรานะคะจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเมื่อไหร่ที่เราทำแบบนี้บ่อยๆบ่อยๆเมื่อไหร่ที่เรามีนะคะรู้สึกท้อนะคะให้เราทำแบบนี้ให้เราทำแบบนี้เราจะมีพลังมหาศาลเราจะฮึกเหิมขึ้นเราจะฮึดสู้นะคะเราจะฮึดสู้และ สักวันหนึ่งมันจะเป็นวันของเราเราจะถึงเส้นชัยแน่นอน เหมือนกันกับชีวิตของคนเราเหมือนกันกับพายุใช่ไหมคะเกิดพายุขึ้นพายุมันก็จะพัดนะเคลียร์พื้นที่ให้มันสะอาด นะและจากนั้น สิ่งดีๆมันก็จะเข้ามาอะไรเกิดขึ้นย่อมดีเสมอถ้าเราสั่งตัวเองบอกตัวเองแบบนี้เหมือนกันกับฟ้าหลังฝนนะเมื่อฝนตกหนักนะฝนฟ้าคะนอง พอมันหยุดตกมันก็จะมีนะฟ้าหลังฝนมันจะดีเสมอมีรุ้งกินน้ำมีสิ่งสวยงามรอเราอยู่เมื่อไหร่ที่เราก้าวผ่านสิ่งที่มันทำให้เรารู้สึกท้อถอยได้ของขวัญชิ้นใหญ่กำลังรอเราอยู่นะเหมือนกันนะคะเหมือนกันถ้าเรานะทำตัวเราให้มีพลังนะทำให้แรงสั่นสะเทือนในตัวเรามันเพิ่มขึ้นนะสร้างแรงกระเพื่อมในตัวเราให้เพิ่มขึ้นเหมือนกับแรงน้ำนะเราก็สามารถที่จะทำทุกสิ่งอะทุกอย่างที่เราปรารถนานะคะและเป้าหมายของเรามันก็จะเป็นจริงแน่นอนเพราะฉะนั้นนะคะลุกขึ้นมาสร้างชีวิตของตัวเองลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งไปต่ออย่าท้ออย่าถอยนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมันคือบทเรียน นะไม่ว่าเราจะหมดเงินไปเท่าไหร่หรือเราทำอะไรล้มเหลวมานั่นคือบทเรียนราคาแพงมันไม่ได้สูญหายไปไหนมันคือค่าครูกับพี่น้องแมวมันคือค่าครูเพราะฉะนั้นไปต่ออย่าท้อนะคะพี่ยาย่าเป็นกำลังใจให้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนให้ลุกขึ้นมาสู้นะคะใครนะคะที่ท้อแท้หมดกำลังใจนะคะไปดูคลิปมหากาพย์21 วันของครูสิตาอีกครั้งหนึ่งแล้วคุณจะมีพลังนะคะคุณจะมีพลังอีกครั้งหนึ่งเพราะพลังที่ดีที่สุดคือ มันต้องมาจากตัวเราเองและขุมพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็เกิดจากตัวเราเองนะคะเมื่อไหร่ที่เราตัดสินใจที่จะทำบางสิ่งบางอย่างนะคะมันจะเกิดสิ่งดีๆเข้ามาแน่นอนค่ะทุกคนคะสำหรับวันนี้พี่ยาย่าลาไปก่อนขอให้ทุกคนนะคะมีพลังมหาศาลเพื่อที่เราจะไปต่อในด้านดีวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะไปแล้วค่ะ